ห้องพักเริ่มต้นราคาถูกที่สุดแต่ benefit ไม่ถูกเลย สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมต้านะครับผมเขาบอกว่า Phuket เนี่ยเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของคนที่ชอบแสงแดดทะเลและการถ่ายภาพนะครับและตอนนี้ต้าพาทุกคนมายืนอยู่บนหาดนาคาเลนะครับซึ่งหาดนาคาเลเนี่ยเป็นหาดส่วนตัวที่สวยงามมากดูจากด้านหลังต้าตรงนี้นะครับมีท้องฟ้าสีครามทะเลที่สดใสและก็ระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากเลยนะครับซึ่งหาดนาคาเลเนี่ยเป็นชายหาดส่วนตัวตั้งอยู่บนโรงแรม Thavorn Beach Village Resort ทางนี้เลยครับ นะครับก่อนอื่นเลยต้าต้องบอกอย่างนี้ว่าโรงแรม Thavorn Beach Village Resort เนี่ย นอกจากที่จะตั้งอยู่บนหาดนาคาเลที่ใสและสวยงามแล้วนะครับเขายังมีจุดถ่ายรูปต่างๆที่น่าสนใจริมหาดนะครับแต่พอยวันนี้ที่ต้าจะพาทุกคนมาเนี่ยต้าจะพาทุกคนมาดูห้องพักเริ่มต้นราคาถูกที่สุดแต่ benefit ไม่ถูกเลยพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไป ซึ่งระหว่างทางเดินอย่างที่บอกทุกๆคนไปนะครับว่าจะมีจุดถ่ายรูปริมหาดที่สวยนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่สีเขียวของต้นไม้นะครับจะบอกว่าในรีสอร์ทเนี่ยต้นไม้เยอะมากนะครับอย่างที่ต้าพาทุกคนเดินมาตรงนี้จะเป็นแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของพื้นที่สีเขียวภายในโรงแรมนะครับจะมีทั้งต้นบอนไซเอ่ยมีต้นสับปะรดสีอีกนะครับแล้วก็ยังมีมุมให้ถ่ายรูปสวยงามมากเลย เนี่ย พูดยังไม่ทันจบเลยต้าพาทุกคนมาอยู่ที่ห้อง Tropical Garden View ของโรงแรม Thavorn Beach Village Resort แล้ว นะเดี๋ยว เข้าไปดูเลยนะนะ ภายในห้อง Tropical Garden View เนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศส่วนตัวริมทะเลซึ่งความพิเศษของที่นี่เนี่ยจะไม่ได้เหมือนห้องเริ่มต้นของโรงแรมอื่นทั่วไปนะครับมีความเป็นส่วนตัวมากภายในห้องเนี่ยตกแต่งเป็นสไตล์ Tropical Colonial ผสานความโมเดิร์นในรูปแบบของรีสอร์ทนะครับซึ่งวัสดุที่ใช้ภายในห้องเนี่ยเป็นวัสดุคุณภาพดีนะครับดูไม่เก่าเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่มีสไตล์แบบพวกเราอีกด้วย ห้องน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำแบบกึ่งกลางแจ้งอยากจะเปิดม่านอาบน้ำโชว์ให้คนอื่นดูเลยเนี่ยก็ไม่มีใครว่านะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือห้องน้ำเนี่ยกว้างมากๆเติมเต็มการพักผ่อนสไตล์รีสอร์ทได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือห้องพักเริ่มต้นที่มีฟังก์ชันภายในห้องเนี่ยเหมือนกับห้อง Beachfront Cottage นะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นบ้านพักตากอากาศริมทะเลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญเลยเนี่ยของห้องก็คือคุณสามารถเดินนับก้าวจากห้องเนี่ย ไปสู่ทะเลได้เลยนี่ตรงนี้ก็มองเห็นทะเลด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี้ยคุณคิดว่าจะราคาเท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้นกับห้องพักเริ่มต้นราคาถูกที่สุดแต่ benefit ไม่ถูกเลย รู้อย่างนี้แล้ว อย่าช้านะครับรีบจองก่อนห้องจะเต็มนะไปแล้ว